ว้าว เปิดปิดไฟได้อย่างนี้ ดูหน้ามันดิ มือจุ๊บจุ๊บแม่นมากอะเปิดปีมาก็มงคลอย่างนี้เลยเหรอ สาธุ Secret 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 ตัวนี้ที่อยากได้
ตัวปริศนา ตัวที่อยากได้ ตัวที่อยากได้
จูจ้ว
รู้ยัง softpomz มี LINE Shop แล้วนะ ซอฟยกทัพสินค้า Official ทั้งหมดมาไว้ที่นี่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดอะไรก็ไม่รู้ Limited Edition เสื้อยืดและผ้าห่มซอฟต์พาวเวอร์ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี พร้อมเหล่าพวงกุญแจแก๊งบ้านซอฟปอม และสติกเกอร์ มีทั้งแบบจุ่มและแบบแผ่นให้ชาวจ๊วบจ๊วบได้ช็อปกัน สแกน คิว อาร์ นี้เลย
สวัสดีค่ะ ว้าว ตอนนี้ปีใหม่แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตื่นเต้นมากเลย ช่วงปีใหม่เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคะ เป็นยังไงบ้างคะ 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 ได้หยุดปีใหม่เนอะนี่เป็นคลิปแรกของปีนี้เลย ซอฟก็เลยอยากจะมาแกะนะคะ art toy ที่แฟนๆนั้นเหล่าชาวจ๊วบจ๊วบเนี่ยให้เป็นของขวัญมาในงานแฟนมีตนะคะที่จะบอกว่าทุกคนน่ารักมาก นี่ข้ามปีใหม่มาแล้วใจฉันยังอยู่ยูเนียนมอลล์อยู่เลยนะเอาไงดีปีนี้เราจัดกันอีกดีไหมเรามาเจอกันอีกดีไหมคะทุกคน <laughs> อยากจะบอกว่าแบบได้เห็นของขวัญจากทุกคนแล้วก็รู้สึกตื้นตันมากเลยนะคะ และนี่ก็คือ art toy ที่ทุกคนน่ะให้เรามานะในช่วงท้ายและที่แบบว่าเรามีการ snap กันด้านนอกเนาะแล้วก็แบบทุกคนน่ารักมากเลยอะมีกันด้วยกันทั้งหมดห้ากล่องนะคะ อยากขอบคุณทุกๆคนเลยจริงๆนะที่วันนั้นมาเจอกัน และเนี่ยก็คือรอแกะพร้อมกันด้วยนะ คือมีแค่กล่องเดียวที่เราแกะตอนอยู่ที่งานแฟนมีตเลยเราจำได้ไหมมีคนให้เรามาเนาะแล้วเราก็แกะเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวจะมาอวดนะคะอ่าความน่ารักก็คือว่าหลังจากที่ในงานแฟนมีตป้าที่เรารีวิวสดด้วยกันเสร็จปุ๊บแล้วที่ซอฟบอกว่าซอบ้าอยากได้น้องจิ้งจอกตัวเนี้ย
ถ้าพูดถึงจิ้งจอกก็ต้องพี่ชาปะเออ ในเนี้ยจะมีอยู่ตัวเดียวเลยอะที่มีหัวใจมีความรักแบบอยู่ด้วยกันสองตัว คือตัวนี้ค่ะซอฟอยากได้ตัวนี้แล้วกัน โอเคไหม
อยากได้ตัวที่เป็นคู่รักคนนี้เพราะแบบเออมันน่ารักอะอยากได้เป็นแบบจิ้งจอกรักกันสองตัวปุ๊บแล้วตอนเรารีวิวบนเวทีในคลิปถ้าใครอยากดูย้อนหลังเดี๋ยวเราแปะไว้ให้นะคะปรากฏว่ามันไม่ได้ในตัวที่อยากได้
หนึ่งสองสามชึบเฮ้ยใจเย็น ไม่ใช่ตัวที่อยากได้
ออกมาปั๊บเนี่ยเหล่าชาวจวบๆก็มีคนแบบอยากจุ่มให้เราว่าหวังให้เราเนี่ยได้เจอตัวที่เราอยากได้นะคะทำไมมันน่ารักอย่างนี้จวบจวบตอบทำไมเธอน่ารักสิบคะแนนเฮ้ยเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันนะคะแต่ว่าก็แบบมีคอลเลกชันของดิสนีย์มาด้วยอันนี้น่ารักมากเป็นโคมไฟนะคะแล้วก็มีจดหมายน้อยมาด้วยอ่ะน่ารักที่สุดดูดิ สุขสันต์วันครบรอบที่ทำช่อง YouTube มา สิบเอ็ด ปีของพี่ซอฟด้วยนะคะ ขอให้พี่ซอฟมีความสุขนะคะ ใช่ไหมเราอ่านกลับกัน อ๋อ ขอให้พี่ซอฟอ่านให้จบนะคะเราอ่านสลับกับกล้อง แล้วแบบมีโน้ตด้วย เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดอ่านนะ เริ่มจากอันไหนก่อนดี ขอแกะอันนี้ก่อนเลยได้ปะเราอยากอ่านจดหมายน้องอ่ะอู้แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีดักกุฟาร์มนะคะ ให้พี่ซอฟจากน้องสโน จากสโนนะคะ ขอบคุณสโนด้วยนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะเราขอวางวางหลบๆมาก่อนนะ เราขอแกะน้องเจ้าหญิงคนนี้ก่อนเลยที่เป็นโคมไฟ ก่อนแกะ เราขอดูจดหมายก่อน เออ มันใจฟู เออ เอาละแล้วเราจะแกะยังไงดีอะกลัวกระดาษขาดด้วย อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูนี่ซอฟคือเป็นคนแพ้ลายทางมาก เอ้ยไม่ใช่ลายทาง แพ้ทางคนที่เขียนด้วยลายมือมาก แพ้ลายทาง แพ้ทางคนที่เขียนด้วยลายมือมากอุ้ยดูดิมีเบโลน่าถือใบ clover ด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย จากน้องอัญชันนะคะ ความ handmade นี่คือแบบดูดิ ทุกคนจะขออ่านนะ ขอขอเราแบบ take time ด้วยกันนะ ขอนั่งอ่านด้วยกันก่อนนะคะ เอาล่ะ ขอให้พี่ซอฟมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย น้องเขารู้จักคำว่าเฮงเฮงรวยรวยแล้วอะขอบพระคุณค่ะ มีผู้ติดตามในช่องซอฟปอม channel และช่องซอฟปอม เยอะๆ น้องรู้ว่าเรามีสองช่อง หนูเป็นจบๆที่น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ มีแต่คนชอบคลิปที่พี่ซอฟทำเยอะๆ เป็นกำลังใจให้พี่ซอฟด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ โอ้ยน่ารักอ่ะ มีใบ clover เขียนให้เราด้วย ขอบคุณนะคะ ขอให้พี่ซอฟชอบของที่หนูตั้งใจเลือกให้นะคะ หวังว่าพี่ซอฟจะได้ตัวที่ชอบนะคะ หนูติดตามพี่ซอฟมาโดยตลอด และหนูก็ชอบดูคลิปพี่ซอฟมากๆ นั่งดูไปหนูก็ยิ้มไป ขอให้พี่ซอฟสมหวังตามปรารถนา ขอขอบคุณที่ทำคลิปดีๆให้พวกหนูดูนะคะ หนูตื่นเต้นมากที่จะได้เจอพี่ซอฟ หนูเคยฝันถึงพี่ซอฟมาหลายครั้งแล้ว หวังว่าหนูจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่ซอฟทำคลิปต่อไปได้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ น้องอัญชัน น่ารักมาก เราแพ้ทางคนที่เขาตั้งใจ เข้าใจไหมโอ้ย ขอบคุณน้องอัญชันมากๆนะคะ ถ้าน้องอัญชันได้ดูคลิปนี้อยู่ ขอให้น้องอัญชันมีความสุขมากๆด้วยเช่นกันนะคะ เติบโตไปด้วยกันนะ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา ขอให้มีความสุขในทุกทางที่เราเลือกเดินและเราได้ลงมือทำนะคะ เติบโตไปอย่างยอดเยี่ยมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่ซอฟดีใจมากจริงๆนะ ขอบคุณสำหรับจดหมายด้วย พี่ซอฟชอบมากเลย น่ารัก เอาล่ะแล้วเราจะเก็บยังไงดีอะเรา เออ อืมนี่ กระดาษจะได้ไม่ขาด โอ้โหแล้วเขาตั้งใจระบายสีไม้เต็มด้วยน่ารักที่สุดเลยอ่ะ ขอบคุณนะน่ารัก เอาล่ะเราวางไว้ตรงนี้กัน ทีนี้ตัวที่พี่ซอฟอยากได้เหรอพี่ซอฟยังอยากได้ตัว secret ด้วยสิคะ <laughs> ทำยังไงดีล่ะคะคุณผู้ชม ขอแนะนำให้รู้จักกับนวัตกรรมที่ฉันบ่นมาโดยตลอดและฉันจะมีของตัวเองในวันนี้ฉันมีแล้วจวบๆในงานแฟนมีตได้เห็นกันไปแล้วนะคะมันคือเช่น บัตรเปิด art toy ค่ะคือถ้าใครที่ตามกันมาก็จะรู้ว่าเราจะใช้การ์ดเนาะในการแบบการ์ดแข็งๆอย่างเงี้ยแบบ เนี้ยในการเปิดตูดกล่อง art toy ใช่ไหมคะเราทำมาเป็นของเวอร์ชันซอฟปอมเองแล้วนะถ้าใครอยาก F บอกเลยแต่ว่าดีไซน์นี้เนี่ยเฉพาะแค่งาน fan meet เท่านั้นแต่ถ้าใครอยากให้แบบเปิด pre-order สิ่งนี้ที่เป็นเดี๋ยวซอฟทำดีไซน์ใหม่กราฟิกใหม่สำหรับทุกคนบอกได้เลยคอมเมนต์บอกนะคะเราตั้งใจไว้แล้วแหละว่าแบบอยากให้เป็นการพกพาและมีความหมายดีๆเหมือนมีเครื่องรางติดตัวแล้วก็เผื่อใครเป็นสายจุ่มเนาะก็จะได้แบบไว้ใช้ตัดกระดาษตัดตูดกล่องได้แบบพกพาสวยๆนะคะคือเราอยากได้ตัวไหนให้เราใช้ด้านนั้นในการเปิดนะคะเช่นอยากได้ตัว secret ตัวหายากก็ใช้ด้านนี้ในการกรึบอย่างนี้นึกออกไหมกรึบอย่างนี้ แล้วก็มีด้านตัวที่อยากได้เออ ไม่ก็ได้ตัวหน้ากล่องสปอตไลท์นะคะหรือ ขออะไรก็ได้ ขอแค่ไม่ซ้ำวาไรตี้โอเคนะมีสี่หมวดให้เลือกสรรเราขอเลือกตัว Secret น้องคนนี้ Secret คือใครนะ เอาตัว Secret Secret นะจ๊ะแกะตรงก้นอย่างนี้นะเราก็หันด้าน Secret อย่างนี้ <gasps> ราพันเซลราพันเซล มันแน่นมากเลยอะมันแน่นขนาดนี้เลยเหรอ หรือเราควรเปิดข้างหน้าปกติ เปิดข้างหน้าปกติแล้วกันเพราะมันแน่นมากทุกคน ข้างหน้าปกติก็แน่นมากโอเคเข้าใจแล้วเปิดปกติเลยแล้วกันหนึ่งสองสาม ฮึบ อาฮะ Secret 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 มันเปิดมาแล้วอุ๊ยมันเห็นเลยปะ มันเกือบๆนะมันเป็นพลาสติกใสๆแบบฟุ๊บแฟบฟุ๊บแฟบฟุ๊บแฟบเออเฮ้ย เฮ้ยมันก็พอเห็นอยู่นะ เอาละมันต้องเป็นจุกใสโอเคเฮ้ยมัน มันมาเลยเหรอจับไปก็ยังไม่รู้เป็นใครเพราะว่ามันเป็นโดมเหมือนกันแก เฮ้ยออกมาเลยมันมันมันเห็นนะมันเห็นค่อนข้างเห็นแกะเลยนะ เอาเลยนะ หนึ่งสองสามปึ๊บ เฮ้ยมันยังขุ่นอยู่ข้างในมันยัง มันยังคงมีอะไรเฮ้ยจะแบบลูดถุงมันมันจะปลื้ดเลยมันจะเห็นเลยนะ หนึ่งสองสามฮึบ ฮะยังไม่เชิงยังไม่เห็นยังไม่ใช่ยังไม่ยังไงได้ตัวไหนอะ ซินเดอเรลล่าแน่เลย จริงปะเนี่ยอุ้ยสวยมากทุกคนดู นี่ ว้าวสวยมากมีดาวเหนือด้วย ฉันชอบดาวเหนือเนี่ยมีดาวเหนือด้วยอ่ะ อุ้ยอันชันค่ะพี่ซอฟชอบมากเรายังไงต่อนะ แล้วก็คือปิดเป็นโคมไฟอย่างนี้ได้ แล้วเขาบอกมันเป็นโคมไฟได้ด้วยนะตัวเนี้ย นี่มันมีสวิตช์อยู่ เปิดไหม อ๋อต้องใส่ถ่านเหรอ เราเพิ่งเห็นว่าสโนไวท์คือใบ clover ยักษ์มากฉันเพิ่งเห็น ทุกคน เราก็อยากได้สโนไวท์ด้วยใบ clover อย่างใหญ่เลย อ่ะไหนไหนเราอยากรู้ว่าแบบมันยังไงซิสาว สาม เอ สองก้อนกราฟขอบคุณค่ะ อุ้ยติดแล้ว โอเค อ่าเห็นไหมมันจะมีตามขอบเนาะนี่ไงฮึบลองนึกวางอยู่ในห้องมืดๆอ่ะ <gasps> ตอนนี้เป็นสีชมพูโอ้มันก็อ่อนๆบางๆสวยน่ารักโอเคเปิดปิดไฟได้อย่างนี้ อุ้ย น่ารักมากขอบคุณค่ะน้องอัญชันพี่ซอฟชอบมาก ได้ดาวเหนือด้วยล่ะ เราชอบเพลงของ Snow White ด้วยนะ A Dream is a wish your heart make เออเมื่อกี้พี่พูด Snow White เหรอ เราชอบเพลงของ Snow White ด้วยนะ แต่มือถือ Cinderella นะ เออฉันหมายถึง Cinderella ใช่ใช่ใช่โอ้เราชอบเพลงของ Cinderella นะ น่ารักมาก ตัวที่หนึ่งผ่านไป น่ารัก ตัวต่อมานะคะ เราขอมาดูกันที่ดักกุนะคะ จากน้องสโน โอเค คุยดักกุเราอยากได้ตัวไหนหรอ มันน่ารักทุกอันเลยอะ เฮ้ยตัวไหนก็ได้เลยนะจริงๆแล้วอะอะไรอยากได้ gardener ละกันอยากได้น้องคนนี้ใส่เอียมส้มนะคะ ดูโกโกวาเดียว <laughs> น่ารักมากเลยอะอยากได้คนนี้นะคะชอบชอบสีส้มงั้นเราก็ต้องใช้ด้านตัวที่อยากได้ ตัวที่อยากได้ ตัวที่อยากได้ หนึ่งสองสามตัวที่อยากได้ หั่นผักหั่นอะไร ไหนไหนไหนน้องต้องมีผมแกละสองข้างนะ ตัวมันกลมมากเลยอะโอเคปากเป็ดเจอปากเป็ดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย What ตัวอะไรอะจับยากมากเพราะตัวน้องมน มน ไม่โกโกวาหรอ อยากได้โกโกวา หรือนี่คือโกโกวาแล้ว เฮ้ยทายยากมาก แกะเลยแล้วกัน เอาละนะหนึ่งสองสามอุ้ยมีพ็อป มีพุกหยุยยุกหยุย ดูดิ มีซองหยุยหยุยโอเค มาแล้วหนึ่งสองสาม ฮะ ได้เป็น อุ้ย น่ารักมาก จริงๆก็อยากได้น้องพีชนะในใจเราลึกๆเมื่อกี้เนี้ยอุ้ย อุ้ยหันหัวได้ น่ารักมากเลยอะแล้วแบบ texture มันเป็นขนกำมะหยี่ด้วยอะทุกคนอุ้ยชอบอุ้ยน่ารักดูหน้ามันกวนเนาะ ดูหน้ามันดิ หน้ามันกวนมากเลยอะอะล่ะนี่คือสองตัวแรกนะคะซินเดอเรลล่าก็น่ารักมากเนาะอย่างที่แชร์ไป น้องคนนี้ก็น่ารัก เฮ้ยชอบอะเป็นสีชมพูด้วย โอ้โหดูตูดมันดิ ตูดมันแบบดูหางมันดิ โอ้ยท้องร้อง ตัวที่สองผ่านไปนะคะไหนขอดูการ์ดหน่อยสิโอ้ยได้น้องพีชน่ารัก นี่ เฮ้ยมันต้องมีความขลังของบัตรตัด art toy ของเรา บ้างแล้วปะมันต้องเข้าหรอปะสามกล่องต่อมาอันนี้คือคอลเลกชันเดียวกันเลยนะคะเพราะว่าทุกคนก็ส่งแรงใจมาอยากให้ซอฟเจอตัวที่ซอฟอยากได้เนาะซอฟเป็นคนคาดหวังไม่ยากนะไม่ตัวอยากได้ก็ secret จริงมีแค่สองตัวนั่นแหละที่อยากได้อะ เดี๋ยวซอฟแกะให้ดูก่อนจะมีกล่องหนึ่งอ่ะที่เราแกะมาแล้วนะคะแล้วเราได้เป็นตัวยังไม่ซ้ำกับคลิปรีวิวก่อนหน้านี้นะเออในโชว์รีวิวสดแต่ยังไม่ซ้ำคือกล่องน้องอะเปิดมาปุ๊บจะเจอปั๊บอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมากสำหรับตัวนี้ค่ะอุ้ยใหญ่เนาะ น้องเป็นจิ้งจอกเก้าหาง อุ้ยน่ารักมากดูดิ ตัวมันอ้วนมากเลยจิ้งจอกเก้าหางกุหลาบ หูหางก็แน่นกีบกุหลาบก็แน่นดูดิ มันมีความแบบ วาเลนไทน์เนาะ น่ารักมากน่ารักมากนี่คือตัวที่แกะแล้วนะคะเหลืออีกสองกล่องเนี่ยคิดว่าจะได้ไหมในตัวที่คาดหวังปรารถนา น้ำหนักอันนี้จะเบากว่าหน่อยอันนี้จะหนักหน่อยเราขอตัวหายาก มีตัวนี้ที่อยากได้ตัวนี้ที่อยากได้สองตัวนี้ เพราะตอนเรารีวิวเราเจอตัวนี้ไปแล้วนะคะบนบนเวทีเนาะเมื่อกี้เราได้ตัวนี้ไปแล้วเนาะเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ซอฟเลงสองตัวนี้นะคะไม่งั้นก็นี่เลยขอแถวเนี้ย <laughs> ขอแถวแบบตัวปริศนาเลยเราเก็บหนักไว้ก่อนดีกว่า เอาเป็นตัวที่อยากได้นะคะ หนึ่ง สอง สามอืมนี่เราแกะจากข้างบนเลยแกะจากข้างบนเลย แกะจากข้างบนไม่กล้ามองอะไม่กล้ามองมันชึบเลยนะมันเห็นเลยนะทุกคนพร้อมไหมหนึ่งสองสามฮึบ
จะมีอยู่ตัวเดียวเลยอะซอฟอยากได้ตัวนี้แล้วกัน
ได้แล้วตัวที่อยากได้ ตัวที่อยากได้ มือจุ๊บจุ๊บแม่นมากอะใครที่จุ่มให้เราขอบพระคุณมาก การ์ดก็แม่นด้วย เพิ่มความมงคลเข้าไปอีกอุ้ยนี่ไง น่ารัก โอ้ยน่ารักมากนี่ไหนไหนขอช้อนชมหน่อยสิโอ้ยได้แล้ว คือดอกกุหลาบใหญ่เวอร์มาก อือหืออือหือคือแดงมากอะทุกคน ก้อนผลไม้ปีศาจมากในตอนนี้ แต่ไม่ใช่นี่คือดอกกุหลาบนะคะที่จะส่งตัวรักกันโอ้โห ดูกล้องนี้สิ อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักมากเลยเนาะโอ้โหดู ความ หนาใหญ่อย่างนี้ นะคะ in love ไปไหนอะ เฮ้ยได้แล้วตัวที่หนึ่งที่อยากได้ น่ารักมากเลยอะเอาแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวซอฟอีกหนึ่งตัวที่อยากได้หรือตัวหายากอะจำได้ไหมซอฟบอกว่าอีกตัวหนึ่งที่อยากได้คือตัวนี้นะตัวที่อยู่ในกล่องของขวัญอันนี้นะคะหรือไม่ก็ขอตัวหน้ากล่องเลยอะเออมีสองตัวนี้แหละที่อยากได้ wanted นะพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม หุ้ยแกะง่ายมากจอนี้ หนึ่งสองสามฮึบ ตัวนี้ที่อยากได้ตัวปริศนา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงหรือเปล่า ใช่ปะ ใช่ปะอ่ะไม่ไถ่ไปไหนแล้วไม่รู้ใช่ปะมันเป็นตัวที่ฉันอยากได้แล้วเป็นสีหายาก ไม่ใช่หลุด คิว ซี ใช่ไหมน้ำตาจะไหลแล้วขอเช็คก่อนได้ไหมคะยืมยืมมือถือได้ไหมคะมันมันคือตัวนี้ใช่ไหม เพราะว่าทั้งคอลเลกชันอะเป็นสีชมพูหมดเลยเห็นไหมคะเฮ้ยแล้วนี่ได้ตัวหายาก แล้วเป็นตัวที่อยู่ในกล่องของขวัญแบบที่อยากได้ด้วยแต่เป็นสีหายาก ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยใช่ด้วยอ่ะ ทุกคนทุกคนทุกคนนี่นี่เปิดให้ดู นี่สามตัวล่างคือตัวหายากสีน้ำเงินเป็นตัวหายากด้วยตัวหายาก level tier หนึ่งจะมีตัวเป็นหนึ่งต่อห้าสิบสี่เนอะมันจะมีหายากสุดคือหนึ่งต่อหนึ่งร้อยแปด คือหนึ่งต่อหนึ่งร้อยแปดคือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวหายากนะทุกคน สำเร็จ ดีใจมากเลยอะขอบพระคุณค่ะสำหรับโทรศัพท์นะคะเฮ้ย พีคมาก มากพีคมากเลยนี่คือ ฉันสมหวังเปิดปีมาก็มงคลอย่างนี้เลยเหรอ สาธุ ขอแบบแบ่งแบ่งความโชคดีนี้ให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะใครที่กดไลค์กดคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอให้แบบโชคดีไปด้วยเหมือนกันนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยอะได้ secret แต่ประเด็นคืออันนี้จวบจวบจุ่มให้ไงเอาล่ะวันหลังก็คือเราต้องทำคอนเทนต์ให้จวบจวบจุ่มให้ละหรือยังไงแต่ว่าปีนี้ฉันตั้งเป้าปณิธานไว้เลยนะว่ายกบล็อกแล้วมันต้องเจอตัว secret ด้วยการจุ่มของซอฟมันต้องออกบ้างล่ะปีนี้ปีที่ผ่านมายังไม่ออกเลยนะอ๋อมีออกอยู่ตอนกดวันพีชไง เฮ้ จริงเหรอ แต่มันก็วันพีซไง คืออยากได้แบบ art toy โอ้ secret ดีมูสกอร์แพนด้าอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบมอลลี่อะไรอย่างเงี้ย Finding Unicorn อะไรอย่างเงี้ยเอออยากแบบชนะได้ด้วยมือเราอะ get ป่ะ <laughs> อยากจุ่มได้ด้วยตัวเองอะแต่อันนี้ดีมากเลย ขอบคุณพลังของจุ๊บจุ๊บทุกคนมากๆเลยค่ะ โอ้นี่ให้ดูให้ดูน่ารักมากเลยเนาะ เฮ้ยเป็นห้าตัวที่เรามีความสุขมากแล้วทุกตัวคือใหญ่เบิ้มเวอร์ใหญ่เบิ้มมากนะคะ โอเค นี่คือการแกะ art toy เปิดปีของเราเลยนะคะ ขอบคุณ art toy จากจ๊วบๆทุกคนมากๆเลยค่ะ เอาจริงๆ แค่ได้เจอกันเราก็ดีใจมากๆแล้วนะ ยิ่งมีของขวัญให้ด้วยก็ทั้งรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกเกรงใจนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะคะอ่ะอย่าลืมนะถ้าใครสนใจนะอยากให้แบบมีเปิดทำสิ่งนี้ใครอยากพกเป็นการ์ดความหมายดีๆ ไว้ติดตัว คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนะคะ ตั้งใจว่าเอออยากจะเปิด F Pre-order อะไรกันอย่างนี้ เพื่อให้แบบเป็นบัตรแสดงความเป็นคนรัก art toy นะ เก็บไว้แบบไปตัดไปจุ่มที่ไหนก็พกพาสะดวกง่ายๆ จะได้ไม่ต้องรบกวนบัตรอื่นๆของเรานะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ ตั้งเป้าอะไรไว้นี่ก็ขอให้สำเร็จนะตั้งแต่ต้นปีกันไปเลยนี่ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องซอฟปอมก็อย่าลืมกดติดตามช่องซอฟปอมไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้มีความสุขแล้วแก เดี๋ยว มันแบบ combo ตั้งแต่ต้นปีเลยอะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> หลายท่ามาก